ของกฎและกติกาต้องมีสปิริตมี ซ้ายหลุดมาแล้วหลุดมาแล้วบอลของสองเกอยัดดาวเรีย เอาละครับเคลียร์ได้ซ้ายของพี่ปืนหลุดมา3ขึ้นมาลูกนี้ขึ้นมา3จะถาม4แล้วก็ยัดเรีย แล้วลูกนี้ยัดก็เรียบ แล้วก็ หลุดเดียวเฮียแล้วชิปเรียบ